สาวเวียดนามเล่าผ่านคอมเมนต์ การมาเมืองไทยทำให้รู้ว่าเวียดนาม กัมพูชา ตามหลังไทยไกลมาก เรื่องนี้เป็นคอมเมนต์จาก account สาวชาวเวียดนามคนหนึ่งครับ ซึ่งได้มา list ในสิ่งที่เธอมองว่าไปถึงที่เมืองไทยแล้ว รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ในไทยนั้นทำได้ดีกว่าทั้งทางฝั่งเวียดนามและกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เธอเดินทางผ่านมาจนเข้าไปสู่ที่ทางฝั่งของเมืองไทยนะครับ สิ่งหนึ่งอันดับแรกเลยที่เธอบอกว่าสังเกตเห็นก็คือความนิยมในเรื่องของการใช้รถยนต์ในระดับที่สูงมากๆที่เมืองไทยครับ เธอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ให้เหตุผลครับว่าพอไปถึงประเทศไทยแล้วบรรยากาศที่แตกต่างก็คือความนิยมในการใช้รถยนต์ที่มันสูงกว่าในกัมพูชา หรืออันที่จริงอาจจะเป็นเพราะจำนวนประชากรที่เยอะกว่าด้วย โดยพื้นฐานฉันสังเกตเห็นเลยว่าจำนวนรถยนต์มีให้เห็นเยอะกว่าประเทศที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด บนถนนสายหลักที่เรากำลังเดินทางอยู่นั้น เราพบเจอจำนวนรถยนต์หลายร้อยคัน อาจจะไปแตะถึง หนึ่งพัน คันซะด้วยซ้ำในระยะเวลาที่เราเดินทางเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง มันเยอะขนาดนั้นเลย และสิ่งที่น่าตกใจก็คือพวกเขาขับขี่กันอย่างรวดเร็วมากๆ สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องถัดมามันรับกับเรื่องของรถยนต์ในลำดับที่สองก็คือ ถนนในเมืองไทยสามารถทำความเร็วได้ และคนไทยก็ขับขี่ฉันไม่แน่ใจว่าเกินกฎหมายกำหนดหรือไม่นะ แต่พวกเขาขับขี่กันอย่างรวดเร็ว ที่แน่นอนคือพวกเขาขับขี่กันอย่างรวดเร็วมากกว่าตอนที่อยู่ในเวียดนามหรือแม้แต่ในกัมพูชา เราเหมือนเดินทางเข้าสู่โลกอีกใบที่มีถนนที่เต็มไปด้วยช่องจราจรที่เยอะ โดยเฉพาะเมื่อเริ่มเข้าสู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับเมืองใหญ่ ถนนหนทางที่เมืองไทยนี่คาดหวังได้เลยว่าช่องจราจรเยอะถนนใหญ่ขับรถกันเร็วมากๆด้วยบอกตามตรงว่านั่นเป็นความรู้สึกที่เหมือนพาเราให้เข้าสู่อีกโลกใบหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็ตามก็ดูมีรถยนต์กันหมดทุกคนอะไรยังไงอย่างนั้นเลย โดยเฉพาะระหว่างทางเราสังเกตน้อยมากๆเลยที่คนไทยจะขับมอเตอร์ไซค์ข้ามระหว่างเมืองฉันไม่ค่อยเจอ หรือถ้าเจอก็มีส่วนที่น้อยมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นความนิยมในการใช้รถยนต์ โดยเฉพาะในเส้นทางที่เดินทางข้ามระหว่างเมืองใหญ่ ฉันสังเกตว่ามีแต่รถยนต์ทั้งนั้นเลย ในขณะที่เรื่องที่สามนะครับ เธอก็บอกว่า ฉันไปตกใจอีกครั้งเมื่อไปถึงกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเริ่มสร้างความตกใจด้วยการมีทางยกระดับที่เดินทางเข้าสู่ตัวเมือง ฉันเริ่มเห็นโครงสร้างพื้นฐานที่มันฉีกหนีไปจากสิ่งเดิมๆที่เราเห็นมาก่อนหน้านั้น ต้องบอกว่านี่คือโครงสร้างพื้นฐานที่น่าทึ่งมันเริ่มจะดูใหญ่โตมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเริ่มเดินทางเข้าใกล้กับพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ถึงตอนนั้นฉันก็ได้พบแล้วว่าพวกเขาไม่ได้มีแค่ตึกสูงอย่างเดียวแต่โครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางก็สูงมากๆด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ยังทึ่งได้มากกว่าคือการขับขี่บนทางยกระดับนั้น พวกเขาใช้ความเร็วมากกว่าที่ฉันเห็นมาก่อนหน้านั้นอีก มันยังมีระดับความเร็วที่สูงได้กว่านั้นอีก โอเคพอมาถึงตรงนี้เราก็เริ่มได้มีโอกาสเช่ารถยนต์ในการขับขี่กันเองแล้ว และหลังจากตอนนั้นเราก็เริ่มพบว่าเราต้องเร่งอัตราการขับขี่ให้มันเร็วกว่าความเคยชินในแบบของเวียดนาม แน่นอนว่าโดยธรรมดาโดยพื้นฐานเรามักจะขับกันอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่พอมาที่เมืองไทยมันไม่ได้เลย มันต้องปรับตัวมากกว่านั้น เราพยายามที่จะขับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนมาถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ยังพบว่า รถที่อยู่เลนขวานั้นพวกเขาขับเร็วมากกว่านั้นอีก จนเราก็คิดไม่ออกเลยว่าพวกเขาขับเท่าไหร่กันแน่ แต่มันเร็วเกินกฎหมายกำหนดอย่างแน่นอน แต่นั้นเรื่องที่เล่ามาฉันคงจะต้องสรุปได้ว่าการเดินทางในไทยนั้น ค่อนข้างจะนำเพื่อนบ้านไปไกลมากๆเลย สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือความนิยมในเรื่องของการใช้รถยนต์ นั่นน่าจะคาดเดาได้ว่ามันเกิดจากการที่ผู้คนมีกำลังซื้อสูงกว่าทั้งทางฝั่งเวียดนามเอง กัมพูชาเอง ซึ่งมันส่งผลให้จำนวนรถยนต์บนท้องถนนในไทยนั้นดูมีเยอะกว่ามากเลย แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขาเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดก็คือโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับการเดินทาง การขับขี่ที่รวดเร็วนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาทำได้ดีกว่าเวียดนามไปไกลมากๆ เวียดนามมีเพียงไม่กี่เส้นทาง และไม่ใช่เส้นทางที่กระจายไปทั่วประเทศซะด้วยซ้ำที่จะทำความเร็วในระดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อะไรแบบนั้น หลายๆเส้นทางในเวียดนามเราจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังมาก และเราไม่สามารถขับขี่ได้อย่างรวดเร็วได้แบบนั้น ในกัมพูชาเองก็ด้วยเช่นกัน อันที่จริงถ้าดูในกัมพูชาฉันแทบจะไม่ขับรถกันเองเลย เราแค่ใช้เวลาเดินทางผ่านเส้นทางต่างๆ เมืองต่างๆมา แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินทางในไทยนั้นรวดเร็วไปหมดเลย เราเดินทางในระยะทาง ห้าร้อย กว่ากิโลเมตร โดยใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง วันเต็มซะด้วยซ้ำ มันใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นก็สามารถเดินทางในระยะทางเท่านี้ได้ แต่ตอนที่เราอยู่ที่เวียดนามข้ามมาที่กัมพูชา คุณรู้ไหมว่าเราใช้เวลาตั้งสองสัปดาห์นะ สองสัปดาห์ก่อนที่จะเข้ามาที่ทางฝั่งไทย เราใช้เวลาค่อยๆเดินทางจากเวียดนามไปที่กัมพูชาแล้วก็ไปที่เมืองไทย แต่พอเป็นที่เมืองไทยระยะทางเท่าๆกัน กลับไปถึงอย่างรวดเร็วมากๆ ซึ่งคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนอื่นๆนะครับ ก็เข้ามาร่วมแสดงความเห็นด้วยเช่นกันนะครับ ความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่า คือเวียดนามเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีรถยนต์ได้มากกว่านี้แล้วโดยเฉพาะเมืองใหญ่นะ คุณดูได้เลยการจราจรในเวียดนามเนี่ยมันเป็นปัญหามากๆ แต่ถนนในเมืองไทยผมก็ยอมรับพวกเขาอย่างหนึ่งนะ ถนนน่ะถูกออกแบบมาให้มันรองรับกับจำนวนรถยนต์ที่เยอะ จำนวนรถยนต์เยอะก็จริงแต่ถนนในไทยผมคิดว่าน่าจะมีช่องจราจรที่เยอะกว่า แล้วก็ถูกสร้างมารองรับได้มากกว่า แต่พอเป็นเวียดนามคือมันยังไม่ได้ไง เวียดนามก็เลยเหมาะกับการใช้รถจักรยานยนต์กันต่อไป มันไม่เปลืองพื้นที่บนท้องถนนมากนัก ถนนสองเลนยังมีอยู่ทั่วทุกที่ทั่วประเทศเลย จะให้มาขับขี่อย่างรวดเร็วในแบบที่รถยนต์เมืองไทยทำได้ ผมคิดว่าเราต้องใช้เวลาในการที่จะต้องปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้ดีขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อย ขณะที่คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คนนี้ก็บอกว่าเขามีประสบการณ์ร่วมนะครับ การเดินทางไปที่เมืองไทย ผมก็มีความรู้สึกในมวลความรู้สึกแบบนั้นคล้ายๆคุณด้วยเหมือนกันนะ พอไปถึงที่เมืองไทยเหมือนกับว่า ไอ้เรื่องบนท้องถนนเนี่ยมันดูรวดเร็วไปหมดเลย ใช่ผมก็รู้สึกอย่างนั้น ด้วยความที่เราเคยชินในแบบของเวียดนาม นั่นก็ถือว่าเป็นความเคยชินในแบบมาตรฐานของชาวเวียดนามแล้วนะ การขับขี่ในเวียดนาม ไปที่กัมพูชาโอเค มันก็ไม่ได้รวดเร็วอะไรมากนัก มันก็เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่พอไปถึงเมืองไทย บนท้องถนนเมืองไทยดูรีบเร่งดูแบบขับกันรวดเร็วเต็มไปหมดเลย อันนั้นคือเรื่องที่ผมตกใจในตอนแรกด้วยเช่นกัน ดีแล้วที่ผมไม่ได้ขับรถเอง ไม่เช่นนั้นผมคงจะทึ่งได้มากกว่านี้ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า เป็นผมจะขับรถเล่นอย่างสนุกสนานในเมืองไทยเลย ถนนไทยเนี่ยไปได้ทุกที่ อย่างไรก็ตามผมรู้อยู่แล้วนะว่าพวกเขาทำได้ดีกว่าเวียดนาม เพราะว่าไทยนะมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมาก่อน ก่อนยุคก่อนหน้านั้นซะเลยซ้ำมันก็เลยทำให้พวกเขามีการเดินทางที่สะดวกในยุคปัจจุบัน ในขณะที่เวียดนามยังต้องใช้เวลาต่อยอดปรับปรุงพัฒนาต่อไป ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า การจราจรในเวียดนามไม่ได้เอื้ออำนวยให้สามารถขับขี่ได้อย่างรวดเร็วได้แบบนั้น อันที่จริงเวียดนามนั้นมีทั้งมอเตอร์ไซค์ที่อยู่เยอะแยะอยู่เต็มไปหมด แม้แต่ในถนนเส้นทางที่โล่ง แต่มันก็ไม่ได้โล่งจริง มันมีคนอยู่ทุกที่เลย ประเทศเราเล็กกว่าด้วย ก็เลยส่งผลให้การจราจรนั้นมีอยู่ทุกที่ จะมีรถสักคันขับขี่ได้อย่างรวดเร็ว มันก็ทำไม่ได้ ดังนั้นกฎหมายการขับขี่ในเวียดนาม การจำกัดความเร็วในแบบของเวียดนาม มันก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมอยู่แล้ว แต่ที่เมืองไทยเป็นอย่างนั้นได้ คุณก็คิดดูเอาแล้วกัน ประเทศของพวกเขาใหญ่กว่านะ มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่าด้วย ถนนหนทางดีกว่า และจำนวนรถยนต์ที่มีอยู่ ต่อให้มันเยอะแค่ไหน มันก็เพียงพอต่อการใช้งานบนท้องถนนอยู่ดี แต่ว่าเรื่องนี้นะครับ มีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับว่า อันที่จริงเมืองไทยก็ไม่ใช่ว่าถนนจะเพียงพอต่อจำนวนรถยนต์อะไรขนาดนั้นหรอกนะ ผมได้เห็นการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ฝั่งไทยด้วยเช่นกัน พวกเขาก็บอกว่าจำนวนรถยนต์ คนใช้รถยนต์ในไทยนั้นเยอะจนเกินไป มันเยอะจนจะไม่พอกับถนนอยู่แล้ว ที่ไหนใช้ก็คือในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ที่เราเห็นก็คือถนนน่ะเยอะกว่าก็จริงนะ มีทางยกระดับอยู่เยอะแยะอยู่เต็มไปหมดเลย แต่อย่างไรก็ตามนั่นน่ะก็ไม่ได้พอกับจำนวนรถยนต์ในไทยหรอกนะ คนไทยนิยมใช้รถยนต์กันมาก ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ในอนาคตเวียดนามก็อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยนะ เวียดนามพอคนเริ่มมีกำลังซื้อ คนก็จะหันไปใช้รถยนต์กันมากขึ้น แต่แค่ทุกวันนี้ชาวเวียดนามไม่ได้มีระดับรายได้ที่สูงอะไรมากมายขนาดนั้น แค่ให้จ่ายเกี่ยวกับที่พักที่อยู่อาศัยในปัจจุบันน่ะ มันก็แทบจะหมดแล้ว มันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้รถยนต์เป็นกิจวัตรอะไรขนาดนั้น ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่า แต่เมืองของเวียดนามน่ะแตกต่างจากไทยนะ เมืองของเวียดนามน่ะเหมาะกับการใช้รถจักรยานยนต์มากกว่า แต่เมืองในไทยน่ะคุณต้องดูด้วย ยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพนะ มันก็มีทางเลือกในการเดินทางที่เยอะ พวกเขามีทางยกระดับที่ดูพัฒนา มีทางด่วนที่สามารถไปได้ มีทางเลือกในการเดินทาง นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีรถไฟฟ้าที่สามารถเป็นอีกทางเลือกในการเดินทางด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีทางเลือกการเดินทางทางน้ำด้วย มีการข้ามแม่น้ำด้วยนะ นั่นคือสิ่งที่ผมได้ยินมาเกี่ยวกับเมืองไทย ทางเลือกในการเดินทางนะเยอะมากเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าคุณคิดยังไงว่ารถยนต์ในเวียดนามไม่เยอะ ทุกวันนี้ในฮานอย ในนครโฮจิมินห์รถยนต์เนี่ยก็เริ่มเยอะแล้วนะ มันไม่ต้องไปรอถึงจุดที่แบบทุกคนใช้รถยนต์หรือว่ามีรถยนต์กันทุกบ้านแบบที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยอะไรแบบนั้นหรอก แค่ตอนนี้นะรถยนต์ในเวียดนามก็ถือว่าเยอะแล้ว และที่น่าหัวเสียก็คือพวกเขาขับรถยนต์เหมือนขับมอเตอร์ไซค์เลยเด้ นั่นแหละคือสิ่งที่มันแปลกประหลาดมากๆ ผมเห็นการจราจรในประเทศอื่นๆน่ะพวกเขาดูเป็นระเบียบมากขึ้นมาเลย สิ่งที่ผมชื่นชมเกี่ยวกับเมืองไทย ผมไม่ได้ไปชื่นชมเรื่องของการพัฒนาอะไรของไทยหรอกนะ แต่ผมชื่นชมที่คนไทยเนี่ยเคารพและทำตามกฎจราจรที่มากกว่า อย่างน้อยๆมันทำให้พวกเขาสามารถค่อยๆเดินทางไปด้วยกันได้ แต่ในเวียดนามไม่ใช่เลย ทุกคนจะไปให้เร็วให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เองก็ตาม ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า สิ่งที่น่าทึ่งก็คือการวางผังเมือง อันที่จริงผังเมืองในแบบของไทยนั้นก็ไม่ได้ดูทันสมัยอะไรมากมายนะ ผังเมืองคาดเดาได้ยากแล้วก็ดูซับซ้อนมากๆเลย ผมดูจากผังเมืองของกรุงเทพนะ ผมไปกรุงเทพแล้วผมก็สับสน แต่เมืองกลับเป็นเมืองที่ทันสมัยได้นะก็เหลือเชื่อมากเลย เป็นเมืองที่ดูเส้นทางแบบเหมือนอยู่ในเขาวงกตซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะต้องออกยังไงถ้าผมไม่ดูแผนที่นะ ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าผมจะออกจากเมืองแห่งนี้ได้อย่างไร ถ้าไม่มีแผนที่อยู่ในมือ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทันสมัยก็กลับอยู่ในเมืองแห่งนี้ด้วย ผมชอบห้างสรรพสินค้าของพวกเขา นั่นน่ะ ส่งผลให้สภาพแวดล้อมน่าทึ่งมากเลย มันน่าทึ่งตรงที่ความหรูหราอยู่ในตัวเมือง กับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ มีรถไฟฟ้า มีสถานีรถไฟฟ้า โอ้โห นั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นในเวียดนามด้วยเหมือนกัน ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่าถึงแม้ผังเมืองของกรุงเทพจะดูซับซ้อนหรือดูยุ่งเหยิงสำหรับบางคนนะ แต่สำหรับผมก็มองว่านั่นน่ะเป็นสิ่งที่เรียกได้อย่างเต็มปากว่าอย่างน้อยๆมันมีคุณภาพชีวิตดีมากกว่าในเมืองของเวียดนามอยู่นะ ผมสังเกตว่าเมืองของพวกเขาโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการจัดการความสะอาดดีๆเนี่ยก็ดูสะอาดสะอ้านมากกว่าในเวียดนาม ในขณะที่เวียดนามโดยเฉลี่ยแล้วมันไม่ค่อยสะอาดมากนัก แต่อย่างไรก็ตามเป็นเพราะผมน่ะไปสำรวจเมืองต่างๆในภูมิภาคแห่งนี้ ผมก็เลยเห็นในเรื่องของรายละเอียดมากขึ้น อย่างไรก็ตามถ้าคนไม่เคยออกไปก็อาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความสะอาดมากนัก คุณสังเกตได้เลยว่าในกรุงเทพเนี่ยผู้คนจะมีวินัยในการทิ้งขยะที่ดีกว่าในเวียดนาม อย่างน้อยๆพวกเขาจะทิ้งขยะลงถัง แล้วก็ทิ้งขยะถูกจุดถูกที่ถูกทางไปหมดเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวียดนามก็คือปัญหาของการทิ้งขยะ คือผู้คนเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมอยากให้เปลี่ยนแปลงเรื่องนี้มากกว่า เปลี่ยนแปลงเป็นลำดับแรกๆ ก่อนที่จะไปจัดการในเรื่องของความทันสมัยของตัวเมืองซะด้วยซ้ำ เอาเรื่องของความสะอาดการทิ้งขยะก่อนเลย ผมไม่อยากให้เวียดนามเป็นภาพของเมืองที่มีความหนาแน่น มีความทันสมัย แต่ว่ามันไม่สะอาดอะไรแบบนั้นนะนะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าหากจะพูดถึงการเดินทางยังไงเมืองไทยก็เหนือกว่าเวียดนามแล้วก็กัมพูชาอยู่แล้ว ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทึ่งกับทางยกระดับที่เจอในเมืองไทยด้วยเช่นกัน แต่ที่จริงเวียดนามก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะ เวียดนามก็มีทางที่เป็นทางด่วน มีการกั้นออกจากโลกภายนอก ก็เป็นมาตรฐานในลักษณะคล้ายๆกัน แต่เพียงแต่ว่าทางยกระดับในไทยนะมันดูน่าตื่นเต้นมากกว่าด้วยความที่ มันพาดผ่านตัวเมือง ได้เห็นความทันสมัย ความใหญ่โตของมหานครแห่งนั้น อย่างไรก็ตามผมตื่นเต้นกับสนามบินของพวกเขามากกว่า ผมรู้สึกว่าเมืองไทยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คือสนามบินเป็นเหมือนประตูต้อนรับเข้าสู่ประเทศเลย และผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไทยทำได้ดีกว่า ซึ่งก็มีชาวเวียดนามคนอื่นนะครับมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องสนามบินของไทยด้วยนะครับ ก็บอกว่าสนามบินของไทยนี่น่าเป็นตัวอย่างให้กับเวียดนามจริงๆ ต้องไปดูงานกับพวกเขาแล้วแหละ คือ นอกจากเรื่องของความทันสมัยหรือความใหญ่โตโออาแล้วเนี่ย เป็นเรื่องของการต้อนรับที่สร้างความประทับใจได้มากกว่านะ ผมชอบเลย ผมไม่คิดว่าไปที่เมืองไทยแล้วจะได้รับการต้อนรับดีขนาดนั้น ผมจำได้ว่าช่วงนั้นมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างของทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะ และเป็นช่วงเวลานั้นแล้วผมก็คิดว่าอาจจะมีความตึงเครียดในเรื่องของการแข่งขันแต่ไม่เลย คนไทยที่นั่นน่ะใจดีมากๆ ยิ่งพอรู้ว่าผมมาจากเวียดนามนะ พวกเขายิ่งต้อนรับไปกันใหญ่เลย ผมชอบการไหว้ทักทายของคนไทยมากๆ เรารู้สึกได้รับเกียรติ แล้วก็ทำให้เราอยากกลับมาอีกครั้ง ซึ่งคอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่าอันที่จริงเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่ได้เปรียบของไทยเลย ที่ทำไมถึงมีชาวต่างชาติอยากกลับไปที่เมืองไทยอีกเสมอ เรื่องมันอยู่ที่จุดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ แม้แต่เราเองยังสัมผัสได้ว่าคนไทยนั้นต้อนรับเราดีมากๆ วัฒนธรรมของพวกเขาเอื้อให้การท่องเที่ยวนั้นเติบโตได้มากกว่าเวียดนาม ซึ่งคอมเมนต์คนก่อนหน้าครับเข้ามาแสดงความเห็นว่าคุณจะบอกว่าเวียดนาม มันคงจะสร้างบรรยากาศที่ดูน่าหงุดหงิดได้มากกว่าสินะ แต่ก็น่าจะใช่แหละ ผมก็เห็นด้วยว่าเป็นอย่างนั้นเลย แต่จริงๆชาวเวียดนามก็ถือว่าเป็นมิตร แต่ถ้าว่าอาจจะแสดงออกไม่เก่งเมื่อเทียบกับคนไทย ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าปัญหาของเวียดนามนั้นดูวุ่นวายเกินจะควบคุมจนเกินไป และมันสร้างความตกใจให้กับนักท่องเที่ยวซะมากกว่า แต่พอเป็นที่เมืองไทยนั่นน่ะคือสิ่งที่เป็นความสะดวกสบายเป็นความทันสมัยในแบบที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็เออค่อยๆปรับตัวได้อากาศร้อนใช่ไหมก็มีร้านสะดวกซื้อเยอะแยะเลย มีห้างสรรพสินค้าให้คุณได้เดิน หรือแม้แต่การเดินทางด้วยรถไฟฟ้านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวไม่ต้องมาติดแงกอยู่บนท้องถนน เรื่องนี้เองต้องรอเวียดนามดีขึ้นในอนาคตก็น่าจะพอที่จะแข่งขันกับกรุงเทพมหานครได้ ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า เมืองของเวียดนามเนี่ยไม่มีเมืองไหนที่จะไปเหมือนกรุงเทพมหานครได้อย่างแน่นอน อาจจะเหมือนได้แค่ความคล้ายคลึงทางด้านของการพัฒนาอยู่บ้างถ้าพัฒนาเข้าใกล้กัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็อย่างที่ทุกคนได้ว่าไป ในเวียดนามเนี่ยผู้คนไม่ค่อยใส่ใจเรื่องของมลพิษจัดการสิ่งแวดล้อมอะไรมากนัก ผมคอมเมนต์แบบนี้ก็ดูเป็นคอมเมนต์แปลกๆนะเนี่ยเพราะดูเป็นคนส่วนน้อยมากๆที่พอจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ขณะที่คอมเมนต์ในอีกมุมมองนะครับก็บอกว่า คุณต้องลองคิดในมุมกลับกันนะ เวียดนามตอนนี้เนี่ยก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้ว แล้วก็ทำได้ดีในแบบของเวียดนาม แต่ทีนี้พอเอาไปเปรียบเทียบกับไทยมันก็เลยดูห่างไกลกันมากๆ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไทยเนี่ยพัฒนามาก่อน อันที่จริงผมอยากจะบอกนะว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับไทยเลย เพราะว่ายังไงตอนนี้เวียดนามก็ยังไม่มีอะไรสู้ได้ แม้ว่าเราจะมีความหวังนะ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับพวกเขาตอนนี้ มันก็ยังตามหลังกันอีกไกลสำหรับผมไม่น่าจะเป็นประเด็นที่น่าจะต้องเอามาเปรียบเทียบเลย ซึ่งคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาโต้แย้งเล็กน้อยนะครับ ก็บอกว่า คือเวียดนามเนี่ยเริ่มจะมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแหละ แต่ทว่าการเปรียบเทียบมันก็ทำให้เราเห็นนะว่าโลกภายนอกพวกเขาไปถึงไหนแล้ว ผมไปเห็นเมืองไทย ผมเห็นว่าพวกเขามีความสมบูรณ์แบบในหลายๆอย่างมากกว่า เราคิดว่าตนเองจะพัฒนาคล้ายกับเกาหลีใต้ แต่ผมไปดูที่กรุงเทพนะ ผมรู้สึกว่ากรุงเทพดูจะคล้ายกับกรุงโซลมากกว่าเมืองของเราอีก กรุงเทพดูมีความจะใกล้เคียงกับไอ้เกาหลีใต้ที่ชาวเวียดนามคาดหวังว่าอาจจะเป็นแบบนั้นให้ได้ในเรื่องของการพัฒนา แต่อย่างผมเองไปเห็นกรุงเทพแล้วผมก็รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยเข้าใกล้มากกว่าเวียดนามอีก เหมือนกับว่าเรากำลังมองข้ามเพื่อนบ้านแล้วก็ตั้งเป้าหมายอยากจะเป็นเหมือนประเทศนั้นประเทศนี้ โดยที่มองข้ามประเทศที่อยู่ใกล้เคียงที่พวกเขาทำได้ดีกว่าไป ทีนี้พอเอามาเปรียบเทียบก็บอกว่ามันยังไม่น่ายกมาเปรียบเทียบเพราะพวกเขาอยู่ห่างไกลเกินไป ซึ่งผมคิดว่าเราควรจะเป็นแบบกรุงเทพของไทยให้ได้ก่อนนะ ที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคม คือก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าในไทยนั้นแทบจะเป็นมาตรฐานระดับโลกได้แล้ว ที่ถ้าพวกเขาเก็บรายละเอียดบนท้องถนน พื้นผิวถนนที่มันดีมากๆสมบูรณ์แบบมันก็ไม่ต่างอะไรกับถนนในประเทศที่พัฒนาแล้ว ที่ทั้งสามารถทำความเร็วได้ และก็เนียบมีช่องจราจรเยอะมีเส้นทางการเดินทางที่หลากหลาย ผมคิดว่าเมืองไทยใกล้เคียงที่จะเป็นแบบนั้นได้แล้วแหละสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็เป็นทั้งหมดของความเห็นชาวเวียดนามครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าผู้ชมท่านไหนนะครับที่เปิดร้านหรือว่าจะขายของออนไลน์นะครับให้แอดมินช่วยแนะนำร้านให้ก็สามารถติดต่อมาที่อีเมลด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดี